Morning day 6 <laughs> ไม่ค่อยอยากถ่ายหน้าตัวเองแล้วรู้สึกหน้าดูโทรมๆหรือเปล่า นี่เพิ่งตื่นไปเข้าห้องน้ำแต่งตัวนิดหน่อย แล้ว เดี๋ยว plan วันนี้นะ เราตั้งใจจะเข้า Brisbane เพราะว่าเรา book ที่พักที่ Brisbane เอาไว้1คืน <laughs> ตอนแรกตั้งใจว่าจะ book สัก3คืน แต่ว่าสู้ราคาไม่ไหวก็เลย book แบบ1คืนเอาไว้ก่อน แล้วก็จากนี้ก็คงจะชิลๆไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะแวะที่ไหนบ้าง แต่ว่า ก็สักช่วงบ่ายก็คงจะไปถึงบริสแบน แล้วก็มีนัดเพื่อนที่เมืองนั้นไว้ ก็จะไปนั่งเมาท์มอย แล้วก็กะว่าจะซื้อของซื้ออะไรอาจจะแบบ เดินช้อปปิ้งอะไรนิดหน่อย ก็เลยคิดว่าคลิปวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่า เมืองบริสแบนมันเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่เนาะ สิ่งที่เราจะถ่ายได้ก็เป็นสิ่งที่เราแค่เดินผ่านเท่านั้น ไม่แน่ใจว่าจะได้เดินเข้าตรงจุดใจกลางเมืองหรือเปล่า แต่ว่าถ้าได้เข้าไปก็อาจจะแบบให้เห็นบรรยากาศแค่แบบนิดนึง แล้วก็ช่วงเราช้อปปิ้ง ช่วงเราเมาส์กับเพื่อนเราก็ไม่ถ่ายนะ <laughs> ไม่เอาลง ไม่แบบ ไม่อยาก จะไปลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่า คลิปวันนี้อาจจะรวมกับคลิปวันพรุ่งนี้ อาจจะรวมกับคลิปวันมะรืนนี้ก็เดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตเราไปเรื่อยเปื่อย ถ้าอะไรเอามาลงได้ก็เอามาลง แต่ว่าไม่ลงตลอดละกัน <laughs> ช่วงนี้แบบรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย อยากจะแบบ อยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ทำอะไร แต่ว่าไม่ได้ เราเริ่มออกเดินทางแล้ว เราก็ต้องไปเรื่อยๆ ค่าที่พักทุกวันเราต้องจ่าย <laughs> เอาเถอะ สู้ๆ ไป หลังจากตื่นแล้วเราไม่สามารถ ไปเลยได้นะ เราจะต้องมาทำการเก็บเต็นท์กันก่อน ยังไม่ลงรายละเอียดเรื่องเก็บเต็นท์ เพราะว่ายังไม่มีความขยันขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่า โอ้ มันเปียกแล้วก็เก็บยาก แต่ก็ต้องทำนะครับ นี่ทุกคนเราพาทุกคนมาดูความชิลของที่พักเราในตอนนี้ก่อนที่เราจะออกกันนะ ก็คือ มันเป็นเหมือนแบบเลคทะเลสาบที่นิ่งๆนิดนึงในตอนเช้าวันนี้ แล้วก็มีคนมาพักผ่อนอย่างแบบ พายเรือเล่นไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็มาเดินเล่นตามชายหาดตามบีชพร้อม น้องสุนัข น้องก็เล่นสนุกสนานมาก มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ดูเป็นแบบ เงียบสงบ peaceful มีปัญหาหนึ่งแหละทุกคนคือแกลลอนน้ำเจ้าปัญหาอันนี้มันรั่วน้ำหดไป ส่วนหนึ่ง แล้วประเด็นก็คือของเปียกไปเยอะเลยก็เลยต้องเอามาผึ่ง <laughs> ตากแดดที่บันนิ่งนะตอนนี้อายเขาก็นิดนึงแต่ว่าไม่อยากให้มันขึ้นรา เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่ดีๆผึ่งมากกว่านี้แต่ว่าอันนี้ เรามาเปลี่ยนของเราเอาชุดที่เราซื้อคราวก่อนนี้มาเปลี่ยนเป็นอันที่มันเล็กลงเพราะฉะนั้นเราก็ตากไปก่อน ตอนนี้เราขับรถมาเรื่อยๆเพื่อที่จะไป Brisbane นะแล้วเราก็ มาลงที่คูลัมบีช มาเดินชมบีชนิดหน่อยว่าเป็นยังไงแล้วก็จะมาได ของอันเมื่อกี้บวกกับ หากาแฟอะไรนั่งกินเล่นๆ โอ้ทะเลอยู่ข้างล่าง ที่นี่ทรายยังออกดำๆอยู่เลยนิดหน่อย ก็มีทะเลมีคนเล็กน้อยนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่เริ่มเป็นเมืองแล้วจะเห็นว่ามีตึกค่อนข้างเยอะ เป็นแบบตึกแล้วก็ร้านค้า เยอะมาก จากนี้นะลงไปเรื่อยๆถึง Sunshine Coast จนไปถึงโกโคสก็จะคล้ายๆกัน ก็จะเก็บมานิดๆหน่อยๆถ้าได้ผ่านละกัน ได้ กาแฟเหรอไม่ใช่อันนี้ชายลาเต้ได้มากินแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้างถนนนะคะ Enjoy the parking. Too many steps. โอ้ เราแวะลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้อยู่ตรงส่วนล่าง Sunshine Coast แล้ว เป็น park แล้วก็อันนี้เป็นทางเดินเนาะเราก็จะมาดู ทะเลฝั่งนี้อีกนิดนึง เป็นเหมือนไม่ถึงกับทะเลนะน่าจะเป็นแม่น้ำเป็นแบบทะเลเข้ามาข้างในแล้วอะ่ะแล้วก็ฝั่งทางนั้นเราก็จะเห็นว่าเป็นเมืองเพราะว่าเราเข้ามาในส่วนที่เป็นคล้ายๆแบบเริ่มเป็นหมู่บ้านบ้านเรือนเมืองตึกราบ้านช่องแล้วก็จะดูแตกต่างจากที่เราอยู่ ว้าว Big wave. เนื่องจากหิวนะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วหิวแล้วก็เลยแวะหาอะไรกิน แล้วก็เลยมาเมืองที่คุ้นเคย นั่นก็คือคาบูเจอร์ เมืองที่อยู่มาเกือบปีเมื่อ2 ปีที่แล้ว คืออยู่เมืองนี้ทำฟาร์ม ก็เดี๋ยวมาดูร้านที่อยากกินมันปิด เดี๋ยวคงไปกินร้านอะไรง่ายๆ ที่มันยังเปิดแล้วกัน เมื่อก่อนเคยคิดว่าคาบูเจอร์เป็นเมืองเล็กๆ แต่ตั้งแต่ไปอยู่หลายที่มารู้สึกว่าที่นี่ค่อนข้างมีหลายอย่างมาก มีแบบพร้อมกว่าเมืองใหญ่ๆบางที่อีก กินอาหารเกาหลี เริ่มเข้าตัว Brisbane แล้วนะ Brisbane Brisbane รถเยอะ Brisbane เห็นแต่ตึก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 ทั้งนั้นเลย ที่พักใน Brisbane เรามาถึง Brisbane แล้วเข้าเมืองเห็นตึกใหญ่ๆ แล้วรู้สึกแปลกตา รู้สึกว่าแบบไม่ใช่ <laughs> ไม่ค่อยคุ้นเคย นี่ห้องพักเรานะ เราได้มาในราคา 80 ดอลแต่ว่าเป็นแบบคล้ายๆ backpacker นิดนึง แต่ก็เป็นห้องส่วนตัว พาทุกคนไปดูแบบเร็วๆอีกแล้ว <laughs> นี่โอ๊ะเปิดได้แค่ไหน คือเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดกล้องหลังแป๊บนึง ก็เป็นห้องพักแบบมี2เตียง เป็นเราเรียก bunk bed แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆมันต้องออกเสียงยังไง เตียงบนเตียงล่าง แล้วก็มีพวกแบบอุปกรณ์ที่ชาร์จก็มีแค่นี้แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้ ถือว่าไม่แย่ ถือว่าค่อนข้างโอเคและราคาก็รับได้ และเดี๋ยวเราจะขอจัดแจงของ เราตั้งใจว่าเราจะซักผ้านี่ขนของมาเยอะอยู่ เราจะซักผ้าณที่นี่ แล้วเราก็จะอาบน้ำอะไรนิดหน่อย แล้วก็ออกไปเดินเล่นในเมืองกัน เนื่องจาก เมืองค่อนข้างใหญ่นะ เราเดินไม่ทันมีเวลาน้อยมาก ก็เลยต้องขึ้นอีรถนี่ไป
We are in a low speed zone. Please slow down.
Right here. See you. $25.
$3 per minute.
Yeah, something like that.
อันนี้คือเจ้าที่เรานั่งมาเมื่อกี้นะ ก็วิธีก็ไม่ยากก็เข้าแอป แล้วก็สแกนเข้าแอป แล้วก็ทำตามนั้นเลย เรามาเริ่มเดินเข้าตัวเมืองกันแล้วเดี๋ยวเดินสักนิดนึงแล้วดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจไหม อันนี้คือเจ้าที่เรานั่งมาเมื่อกี้นะ ก็วิธีก็ไม่ยากก็เข้าแอป แล้วก็สแกนเข้าแอป แล้วก็ทำตามนั้นเลย เรามาเริ่มเดินเข้าตัวเมืองกันแล้วเดี๋ยวเดินสักนิดนึงแล้วดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ตอนนี้เราอยู่ใจกลางของKing Square เหรอ ชื่ออะไรอะ ก็คือเป็นใจกลางของมอลใน Brisbane ซึ่งปกติแล้วเวลาเราเข้า Brisbane เมื่อก่อนนะเราก็เข้ามาแค่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปที่อื่นเท่าไหร่ นี่วันนี้ไม่รู้จะไปซื้อของอะไร ก็เดี๋ยวจะเดินเล่น อันนี้คือมาเดินเล่นหมุนเล่น หมุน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  <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรดี เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเดินวนๆแถวนี้แหละ เย้ ได้ขนมมาหน่อย เดินไปเดินมา มาถึง Botanic Garden เฉย เดี๋ยว ไปทางไหนต่อ เดินวนรอบๆ ดูวิวทิวทัศน์ 2 วันที่แล้วเจอไก่นะ แล้วก็เมื่อวานวันนี้ตอนผ่านเมือง แล้วก็เจออีกา มาเมืองนี้เจอนกตัวนี้แทน เป็นthe bird of the city <laughs> พาทุกคนมาเดินข้ามสะพานแล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปของวันนี้แล้ว เพราะว่าแล้วเราจะไปเมาส์มอยกับเพื่อนหลังจากนี้ แล้วก็อาจจะเคลียร์คอมพิวเตอร์นิดนึง ซึ่ง คงไม่ได้อัดอะไรเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวพาทุกคนชมวิวแถวนี้นิดนึงแล้วเราก็ปิดคลิปแล้วนะ bye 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 <laughs> โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ
Bending nini nini ah.